สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐิวาแสนปูน พนักงานราชการเฉพาะกิจ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สรุปข่าวรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 25-29 ตุลาคม 2564 โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน มีภารกิจดังต่อไปนี้ วันที่ 26 ตุลาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางสิริยาพร สิริเมธาวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน พร้อมด้วย นายวัฒนากุณะ นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดน่าน และประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดน่าน ครั้งที่ 1/2565 โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมประชุม เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดน่าน โดยมีนางสาวอัมพรเปรมปรี แรงงานจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม วันที่ 28 ตุลาคม 2564 เวลา 8:30 น.นางสาวเนตรนภาบุญประกอบ นักวิชาการแรงงาน และนางสาวณัฐิวาแสนปูน นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างบุคลากรด่านหน้า ต่อการป้องกันแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตาย ตามโครงการพัฒนาจังหวัดต้นแบบ ด้านการป้องกันการฆ่าตัวตายจังหวัดน่าน ณ ห้องประชุมชมพูภูคา โรงพยาบาลน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยมีนายแพทย์ณัฐกร จำปาทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ เป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา นางสิริยาพร สิริเมธาวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดน่าน ประจำเดือนตุลาคม 2564 เพื่อสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรอบเดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน 40 คน โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม และนี่คือสรุปข่าวรอบสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน สวัสดีค่ะ กสต.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ตามรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ